ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กอตซ่านะ วันนี้ผมมาอัดคลิป Feed and Grow นะทุกคนเป็นเกมใน Steam มันเนี่ย ช่วงนี้ผมติดก็ ก็ไปนั่งฟาร์มตังรอมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเผื่ออัดคลิปก็ไปนั่งฟาร์มตังมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นตัว ผมไม่รู้ตัวใหม่หรือเปล่าแต่ผมเพิ่งจะเห็นมันมาใหม่อ่ะ ผมเพิ่งจะเห็นตัวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันมาใหม่หรือเปล่าก็ ถือว่าเป็นตัวใหม่ละกันนะ ผมก็จะมาเล่นเนฟี่ตัวนี้นะครับทุกคน อุ้ยตัวใหญ่ได้อยู่นะเฮ้ยใช้ได้อยู่ทุกคนตัวใหญ่ดี เฮ้ยเสียงอะไร เสียงดังบึ้งว้า เอ้า กูตาย เอาใหม่ มันมาอีกแล้ว มันมาอีก มาทุกคนตานี้ก็จะเป็นตาที่สามของเราอะคนตังไม่เหลืออะไรนะตอนเนี้ย ผมตายพี่เม็กบ่อยมาก เดี๋ยวรอแบบผมฟาร์ม ฟาร์มเวลให้เยอะก่อนผมจะไปฆ่าไอ้ฉลามหน้าโง่นั่นนะ อุ้ย อุ้ย เอ้ยทุกคนผมเจอ มันทำอะไรกันด้วยอะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่า โอ้โหมันมาแล้ว เอ้ย รู้ว่ารู้ว่าฉลามยักษ์ตกใจไอ้ตัวนี้ปลอดภัยทุกคน แล้วลาดเพื่อนครับ นำ กัดปลานั่นแหละดูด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  ดูดอาหารดูดอาหารปั๊บปั๊บ เกมนี้ต้องปรับ ดี พี ไอ เมาส์เยอะๆมากทุกคนไม่นั้นเล่นลำบากถ้าใครมีเมาส์ปรับ ดี พี ไอ ก็ปรับนะ จะเล่นดีลื่นๆ ปลานี้ปลอดภัยไม่ทำแล้ว โหเนื้อได้เยอะมากโอ้รวยรวยรวย ครับ โอ้เพื่อนผมกินเนื้อไม่คุ้มเลย รู้ว่ารู้ว่าพี่เม็กตกใจ กระดูกกระดูกเราห้ามเหลือสักชิ้นครับ เวลมีค่ามาก โอ้ย ไปมันขยับยากมากทุกคนเนฟี่เออกว่าจะได้ เล่นของใหญ่ดีกว่าปั๊บ โอ้ เอ้ยมันกัดเอ้ยมันกัดผมไม่เข้าเลยทุกคนแทบไม่เข้าเลยนะลมโอ้ผมกัดมันไม่เข้าเลย ผมเพื่อนช่วยผมหน่อย เสียเปรียบเสียเปรียบหนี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  กินอัพเวลก่อน โอ้ตัวตัวนี้เล่นยากมากทุกคนยากมาก จะกัดแต่ละอย่างได้ยากมาก กัดช้าเหมือนกันนะ กัดช้าแต่ดูแล้วน่าจะโหด โอ้ฆ่าฉลามยักษ์ได้สบายอยู่แล้วแค่นั้น แต่ประเด็นคือมันกัดช้าไงแค่ตัวเมื่อกี้ยังกัดแทบไม่ได้อะโอ้ เหยื่อเหยื่อเหยื่อฟรีเหยื่อฟรี ติดกับดักนี้ก็ตายนะตายนะบอกเลยตายนะเย่ โอ้ไป ไปโดนปูอีกเฮ้ย ยำ ปลานี้กัดช้าเหมือนกันนะเนี่ย เนฟฟี่กัดโคตรช้าทุกคน สวย เฮ้ยทำไมหัวใจเต้นเร็วจังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอาหารเยอะจังขอร้านหน่อยละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรมันกัดกูวะเนี่ยเฮ้ย มันขึ้นมาบนไหนอ๋อ ผมต้องคอยขึ้นมาหายใจวันนี้ด้วยทุกคน โอ้ตกใจหมด ไม่รู้ไงผมเพิ่งเล่น ทำไมเสียงบนน้ำน่ากลัวจังวะ อุ้ยพวกพ้องเยอะจัง กูต้องเล่นละเล่นละเอ้ยเอ้ยมันโอ้โหมันว่ายน้ำเร็ว เล่นวานตัวเนี้ยแหละ ปับ ปับ อุ้ยอะไรมาด้านใต้โอ้โห เอ้ยมันรับมันมันไม่ทำอะไรหรอนะไอตัวเมื่อกี้ โมซาซอ ไม่รู้อะตอนนี้ผมสนใจอาหารมากกว่า ยำยำยำ ดูดดูดเนื้อสบายมากปุ๊บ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  ไงมอฟโอ้โห เชิญกัด กัด กัดอุ้ยแรงมากแรงมากกัดแรงกัดแรง สู้สู้เม็กได้สบายเลยทุกคน ตกใจเสียงเกมอะ อาหารอันโอชะ สบายมาก สวย ปรับ ปรับ โอ้ ผมอยากรู้มากเลยทุกคน ถ้าแบบเราก็เอาเวลสามสิบลองไปสู้มันดีไหม โอ้โห ไม่ต้องแล้ว สบายมาก หัก หักคอ หักคอ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป โอ้ยลำบากว่ะ ยำ อ๋อ โอเค รอดแล้ว โอ้ยผมกินเนื้อก้อนใหญ่แล้วทุกคน มันจะตายทุกคน กัดแป๊บเดียวเอง แล้วเนฟี่อีกตัวนึงอ่ะ อ๋อ อยู่นู่น มันเกิดใหม่ละ ฮะ จุดฟาร์ม ได้จุดฟาร์มแล้ว ยำยำยำ อืม ลาดแม่ง ยำ มาดิ มา ม้วนม้วนม้วนคอ ม้วนคอโอยลำบาก โหทุกคนตังค์ผมได้หนึ่งพันแล้วอ่ะ คนน่าจะได้ยินเสียงเมาส์นะ กดรัวมาก อืมไอ้โอ้ย โอ้เสียงโคตรโก้เลย ถ้าน้องผมสู้อ่ะพี่เม็กอยู่แล้ว <laughs> แล้วมาเจออะไรแบบนี้คือจบเลยนะ เอาสักเวลอะไรดี งับ
Run.
โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ my gosh โอ้ผมตาย มันไม่ได้เก่งหรอก ผมบอกเลย ไม่ได้เก่ง โอ้โห ดีจริงๆ เกมดีอะแบบเนี้ยนะ เป็นเรื่องธรรมดาทุกคน ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะทุกคน บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า บุย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก บุย